ป๊าดพี่น้องสีสวยปานดอกไม้อโลด ดูพุ่นน่ะ งามคัก ในสวนก็งาม ป๊าดตั้งไว้จูกู้เลยพี่น้องเอ้ยงามคัก ยิ่งก็ดอกไม้ งามคักงามแน่ เบิ่งเด้อนี่ก็เห็ดหูหนูดำเด้อนี่แต่บ่เคยกินจักเทื่อเด้อมีน้องเพิ่นเคยกินอยู่ เอา สีสีมีทุกสีเด้อพี่น้องมีสีดำสีน้ำตาล เห็ดหูหนูก็ได้ นี่ <laughs> งามคักป๊าดจะแม่นเนาะ ขึ้นไหม งามคักงามแน่ ป๊าดมันงามแต่พี่น้องเอ้ย บักใหญ่หนึ่งเฮ็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ นี่ ใหญ่คักใหญ่แน่มึงดู โอ้ทิ่มไว้ในสวนเนาะ เอาเทียนว่างทั้งเทิงแม่ไปเฮ็ดอยู่ละพื้น ป๊าด นั่งรอถ่า เฮ็ดอยู่ในสวนหลังบ้าน อันนี้เห็ดนางฟ้าเด้อจ้า งามบ่นี่ งามปันดอกไม้อะโลด เบิ่ง ตั้งแต่ไป เมืองไทยได้เดือนหนึ่งยังเหลือถ่าอยู่ คิดว่าเพิ่นสิตายแล้ว ออกมางามขนาดนี้ เบิ่งดู เอ้ย กรอบดีคักนะ งามคัก เดี๋ยวจังเอาไว้ต้มยำเนาะ งามสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้อยู่ในสวนนะจ้าพี่น้อง ยังบ่ทันได้เข้าป่าอยู่ เพิ่งมาฮอด <laughs> เพิ่งดูยังบ่ทันเก็บดอกปล่อยเพิ่นไว้จั่งซี้ก่อน นี่ ขวัญหูขวัญตา งามคักงามแน่งามบันดอกไม้อร่อยเบิ่งดูเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องสวยงามมากเห็ดนางฟ้านะคะนี่ เกิดในสวนหลังบ้าน เกิดทุกปี หิมะท่วมตอนไป น้ำแข็งลงเนี่ยตอนนี้ น้ำแข็งละลายหมดแล้ว เหลือแบบนี้เอง นี่เหลือแค่นี้สวยมามาก ได้อยู่หรอกกิโลหนึ่ง อาดมีไผเคยเห็นเห็ดหูหนูขาวแน่เนาะพี่น้องเลย มึงดูพุ่น ป๊าด สัญลักษณ์บ่นี่ <laughs> เพิ่งเคยเห็น ต้องออกมาแปลกๆเนาะ เห็ดหูหนู ไอ้ไก่พันธุ์อยู่เรื่อยเนาะพี่น้อง เบิ่งนี่ งามคัก เฮ้ยเห็ดหูหนูมีทั้งสีขาวสีเหลืองเนาะพี่น้อง ที่มันเสื้อเห็ดหูหนูอันนั้นล่ะมันออกสีเหลืองมันกลายพันธุ์เนาะเอามีแต่เหลืองๆเบิ่งหุ่นตลอดขอน จะเป็นเห็ดหูหนูสีดำ อืม